มาออกแล้ว ขณะนี้ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำ Love It in the Air ตัวที่2มอเดลเลดี้ตัวที่3ที่โค้งป้าย9ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำติดตามด้วย Love It in the Air ต่อไปเป็นมอเดลเลดี้ ที่ป้าย8ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำมอเดลเลดี้ตัวที่2โอโลปาตัวที่3อิสรานนท์ตัวที่4ที่โค้งไป7ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำโอโลปาตัวที่2อิสรานนท์แรงทางนอกตัวที่3มอเดลเลดี้ตัวที่4สายบุรีตัวที่5ที่โค้งไป6ออกทางตรงลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำอิสรานนท์แรงทางนอกตัวที่2โอโลปาตัวที่3ข้านานี้ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยอิสรานนท์นี่ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำอิสรานนท์ตัวที่2นี่ลัคกี้วินเนอร์เป็นตัวนำอิสรานนท์ตัวที่2